กรมการค้าภายในนะคะเตรียมคุมเข้มการทำธุรกิจของผู้ประกอบการชาวต่างชาติค่ะหลังจากที่พบว่ามีสินค้าเกษตรจากเพื่อนบ้านเข้ามาขายในประเทศมากขึ้นค่ะ หลังจากผู้ประกอบการไทยร้องเรียนว่าขณะนี้นะคะมีสินค้าเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นผักและผลไม้เข้าสู่ประเทศไทยเพิ่มขึ้นโดยผ่านตลาดกลางสินค้าเกษตรต่างๆนางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาได้หารือร่วมกับหน่วยงานกำกับดูแลด้านการนำสินค้าผักและผลไม้รวมทั้งกรมวิชาการเกษตรองค์การอาหารและยาและกรมศุลกากร โดยตรวจสอบพบว่าขณะนี้ค่ะมีสินค้าเกษตรที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าสู่ตลาดมากขึ้นอย่างเช่นที่ตลาดไทยตลาดอัยราตลาดสี่มุมเมืองส่วนใหญ่นะคะเป็นผู้ประกอบการที่มาจากชาวจีนและชาวไต้หวัน ขณะที่การทำธุรกิจจะเป็นการร่วมลงทุนระหว่างไทยและต่างชาติจึงกำชับให้ผู้ประกอบการตลาดกลางเข้มงวดในการตรวจสอบการทำธุรกิจของคนต่างชาติต้องมีเอกสารการประกอบธุรกิจหรือว่าหนังสือเดินทางวีซ่าและใบอนุญาตทำงาน ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะจะเข้าตรวจสอบเอกสารการนำเข้าการจดทะเบียนตั้งบริษัทการตรวจโรคพืชซึ่งส่วนใหญ่ก็พบว่ามีการนำเข้าถูกต้อง โดยในกลางเดือนนี้นะคะจะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ตลาดไทยด้วย ด้านนายเฉลิมพงษ์จนรัตน์หัวหน้าด่านกักกันพืชเชียงแสนจังหวัดเชียงรายระบุว่าการจัดเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจสินค้าคุมเข้มเฝ้าระวังโดยเฉพาะพืชผักและผลไม้ที่นำเข้าจากจีนและประเทศเพื่อนบ้านที่อาจจะมีสารเคมีปนเปื้อนอย่างใกล้ชิด ในช่วงที่มีการนำเข้าผลไม้แอปเปิลและสาลี่จากจีนมากที่สุดก็คือในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม หากพบว่าไม่ได้รับอนุญาตจะดำเนินการตามขั้นตอนตั้งแต่การเผาทำลายปฏิเสธการนำเข้าว่ากล่าวตักเตือนและอายัดดำเนินคดีต่อไปค่ะ